โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา ตั้งอยู่บ้านดอนใหญ่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สาม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้อำนวยการโรงเรียน นางบุญญพรเบิกบาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่ คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา ได้สมัครขอรับการประเมินเพื่อยกระดับคุณธรรมในระดับ สาม ดาว เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน และส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในโรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา ซึ่งมีการดำเนินงานตามกรอบคุณธรรมโรงเรียน สพฐ ระดับ สาม ดาว และได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน โดยโรงเรียนมีกระบวนการขับเคลื่อน และดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โดยมีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการร่วมกันกำหนดเป้าหมายคุณธรรมดังนี้ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และเพื่อให้สอดคล้องกับคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อใช้ในการปฏิบัติร่วมกัน สอง มีการวางแผนการปฏิบัติงาน เพื่อใช้ในการดำเนินงานร่วมกัน ในการขับเคลื่อนดำเนินงานตามเป้าหมายมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว สาม มีการยกระดับ โดยการจัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีการดำเนินงานยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โครงงานนักเรียน ที่ส่งเสริมคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดคุณธรรม สพฐ เพื่อปลูกฝัง และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งของสังคม สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้แก่ หนึ่ง ในระดับผู้บริหารได้แก่ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยการพัฒนาคุณภาพบริหารการจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน รูปแบบ เอ จี เอ ซี โมเดล สี่ คอ ควบคู่กับวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ทุกคน ทุกฝ่าย ในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ซึ่งมีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ให้สอดคล้องกับคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีในระดับครูที่นำมาใช้ เนื่องจากโรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา นักเรียนบางส่วนมีภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมการออกกำลังกายหน้าเสาธง ด้วยกิจกรรมคีตะมวยไทย เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานระหว่างการออกกำลังกายประกอบท่ามวยไทย นอกจากมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ยังได้รับความสนุกสนาน และส่งเสริมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และแสดงออกถึงความเป็นไทย และความรักชาติ สืบสาน และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งผลให้สมรรถภาพทางร่างกายดีขึ้น ร่างกายแข็งแรง จิตใจดี สติปัญญาของนักเรียนก็ดีตามไปด้วย นักเรียนที่มีความสนใจในกิจกรรมคีตะมวยไทย ก็ได้รับการฝึกฝน จนได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ ดังนี้ นักเรียนระดับอนุบาล ได้เข้าร่วมประกวดแข่งขันมหกรรมการประกวดศิลปะมวยไทยครั้งที่หนึ่งระดับประเทศ ในสามประเภทได้แก่ หนึ่ง คีตะมวยไทยทีมเจ็ดคน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สอง ร่ายรำมวยไทยทีมเจ็ดคน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และ สาม ร่ายรำมวยไทยทีมคู่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สาม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีในระดับนักเรียนได้แก่ โรงงานคุณธรรม รู้เวลา รู้หน้าที่ ชีวีพอเพียง ที่ส่งเสริมคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ทำความสะอาดเขตบริเวณรับผิดชอบ ความมีวินัยในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง การเดินแถว การรู้จักออมเงินและใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า ส่งผลให้นักเรียนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง และจากการเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านทางสื่อระบบออนไลน์ เฟซบุ๊ก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี และระบบออนไลน์ Zoom มีนักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ กิจกรรมเวทีอัจฉริยภาพทางนาฏศิลป์ ดนตรี กีฬา นำพานันทนาการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า รางวัล นักเรียนผู้มีความสามารถด้านกีฬา เด็กหญิงนิชาพัฒน์จันทา รางวัล นักเรียนผู้มีความสามารถด้านดนตรี เด็กชายอนุชิตทิตสาร รางวัล นักเรียนผู้มีความสามารถด้านกีฬา เด็กชายธนทัศน์ธรรมวิชัย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานสร้างสรรค์ สืบสานวิถีชาวอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีการจัดทำแผนขับเคลื่อนพัฒนาคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดทำอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา มีปฏิทินการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม ตามปฏิทินการนิเทศที่ระบุในแผนพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ โรงเรียนมีการเผยแพร่การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สู่สาธารณชนหลากหลายช่องทางเช่น การจัดทำเอกสารเผยแพร่ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ แผ่นพับ วารสารผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา และช่องทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองแต่ละระดับชั้น และอื่นๆ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยการบันทึกการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม เอ็ม โอ ยู ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา คุณครูผู้รับผิดชอบได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์โรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม สพฐ แปด โรงเรียนมีกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา เช่น กิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า กิจกรรมประชาธิปไตยโดยสภานักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กลุ่ม ชุมนุม ชมรม กิจกรรมเข้าร่วมประกวดการสวดบทสรพัญญะ และกิจกรรมอื่น ๆ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ที่ได้ระบุในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีโครงงานคุณธรรมโรงเรียน โครงงานห้องเรียน และยังมีโครงงานพัฒนาจริยธรรมคุณที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ฝึกปฏิบัติตนเป็นคนดีของนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่กำหนด เช่น ความรับผิดชอบ มีวินัย ซื่อสัตย์ และพอเพียง เพื่อให้นักเรียนปรับพฤติกรรมเชิงลบของตนเอง ให้เป็นพฤติกรรมเชิงบวก สิบ นักเรียนเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ในการเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานอื่นๆได้จัดขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สิบเอ็ด นักเรียนเป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน หรือภายนอกในระดับต่างๆ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา จากพฤติกรรมเชิงบวก ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน สิบสอง ครูมีผลงาน และนำผลงานจากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีผลงาน และมีการนำผลงานจากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม และด้านอื่นๆ ทั้งในโรงเรียน และในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม อย่างต่อเนื่อง เช่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Approach ในระดับอนุบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม และในระดับพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการด้านคุณธรรม เพื่อนำเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพในระดับต่างๆ ร่วมกับครูและโรงเรียนอื่นๆ สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น ครูโรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูในโรงเรียนอื่น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินงานด้านคุณธรรม ที่เป็นการส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และเพื่อเป็นการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามกรอบคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรวมสร้างเครือข่ายระหว่างครูกับครูโรงเรียนอื่น สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมเข้าร่วมประกวดการสวดบทสรพัญญะ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว นอกจากนี้ยังมีการสรุปผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างต่อเนื่อง สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน มีการดำเนินการจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน โดยการจัดตั้งกลุ่ม ชดสไตล์ คุณธรรม นำความดี โดยมีกลุ่มกิจกรรมกลุ่มย่อยคือ กิจกรรมเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจหน้าที่ กิจกรรมออมวันละนิดเพื่อชีวิตที่พอเพียง และกิจกรรมอื่นๆ สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด ของปีที่ขอรับการตรวจสอบ จากตารางสรุปคุณธรรมเป้าหมาย และตัวบ่งชี้พฤติกรรมที่พึงประสงค์โรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีค่าเฉลี่ยการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ทุกข้อมีค่าเฉลี่ย แปดสิบเจ็ดจุดห้าสี่ ภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เกียรติบัตรและรางวัลการยอมรับ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านดอนใหญ่บูรพา มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบ มีวินัย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม และหน่วยงานอื่นๆ ดังต่อไปนี้ รางวัล ผู้บริหารสถานศึกษา และโรงเรียน รางวัลครูผู้สอนและนักเรียน